เชียงใหม่ตามไปกิน
เชียงใหม่ตามไปกิน สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งร้านที่เบิร์ดแนะนำนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระ
ใช่ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระเนี่ยที่เบิร์ดมากินบ่อยมาก แล้วก็ได้เยอะมากน่องไก่เด้งๆเลย คือหลังจากที่เราไปดู ช่อง YouTube ช่องนึงเนี่ยที่เขาเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นางงามเนี่ยเราก็มีความอยากกินมาก แต่ว่าเราอยู่เชียงใหม่เนาะเราก็ต้อง นึกถึงเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ <laughs> ที่เบิร์ดเคยไปกินบ่อยๆ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ยก็อยู่ไม่ไกลเลยครับ อยู่ตรงถนนเส้นสวนดอกเนาะทางจะไป ตลาดต้นพยอมนะครับ อยู่ระหว่างคณะเภสัชกับคณะทันตะนะครับ ผมอยู่ตรงข้ามเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าร้านจะเป็นยังไงครับ
แต่ก่อนอื่นนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วครับช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมและเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในพร้อมกันครับ
อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะ ถึงแล้ว ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระสมุนไพร แล้วนอกจากก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วเนี่ยเขาก็ยังจะมีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกก๋วยเตี๋ยวต้มยำมีเกาเหลาอะไรอย่างงี้ด้วยก็เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันดีกว่า
นี่ไก่ตุ๋นไปแล้ว
ได้ สวัสดีครับ คุณพี่เจ้าของร้านคนนี้ใจดีมาก ให้เยอะด้วยวะ <laughs> เอาของเบิร์ดเอา หมี่ขาว ต้มยำไก่ตุ๋นมะระพิเศษ ครับ มาอะไร
ของผมเอาเส้นเล็กน่องครับ
ธรรมดานะครับ
พิเศษหรือธรรมดา
ของผมเอาพิเศษครับ
พิเศษเหมือนกันครับ
แต่ไม่ยำนะ
ของมีไหมเส้นเล็กยำไหม
ไม่ยำครับ
ไม่ยำ
ไม่ยำ
มีขาวยำ
ได้นี่ เดือดๆเลย ไอ้เหี้ยบอกว่าเปิด แต่ว่าหมดเร็วมาก หมดแบบ บางทีอะมา2 โมงกว่า3 โมงก็ไม่ได้กินแล้วอะ
ใช่ตอนนี้ที่เรามานี่ก็10 โมงนิดๆจนจะ11 โมงแล้วครับ
เดี๋ยวเยอะ
อืม
นี่ดูไก่ สวยๆเลย ชิ้นใหญ่มาก ตุ๋นจน น้ำใสอย่างนี้เลยอ่ะน้ำไม่ขุ่นเลย
เส้นเล็กเนี่ยเอาน่องเนาะ
เส้นเล็กเอาน่องพอ
ของเปิดขอมาล่าตุ๋นไปเนอะ
มะระตุ๋น
ครับ มันเป็นของเรา
อันนี้เอาน่องกับปีกก็ได้ใช่ไหม
แม่น รวมมาเลย
รวมไก่เลยเหรอ
ครับ
เอาตีนไก่ด้วยนะ
ครับ
เอาน่องใหญ่
ครับใส่มาเลย พี่ไม้จะเพิ่มน่องไหม
ใช่
อันนี้ ร้านนี่เปิดมาเมินหรือยังอะครับ
หมอน่องเกือบ10 ปีแล้วอะ
10 ปี ความอร่อยที่มายาวนานกว่า10 ปี ถ้าใคร อยู่แถวนี้ก็จะรู้จักเลยนะร้านเนี้ยอร่อยขนาดเบิร์ดอยู่เมื่อก่อนเบิร์ดอยู่หลังมช ก็ยังมากินที่นี่เลย อร่อยชอบ เอ๊ะปกติเมื่อเช้านี่เปิดกี่โมงอะครับ
ขายได้แน่ประมาณ10 โมง
ขายได้ตั้งแต่10 โมงจนกว่าของจะหมดก็บ่ายนิดๆบ่าย 2บ่าย 3แล้วแต่วันเนี้ยใครอยากทานนะมาเร็วๆเลยนะอันนี้แนะนำมาเร็วๆแล้วก็เดินทางง่ายเนาะแล้วก็ร้านอยู่นอกถนนใหญ่เลย
ใช่ร้านอยู่ติดถนนเลย
อืม นี่ ได้แล้ว ปรุงเผ็ดอีกแล้วตามสไตล์เบิร์ด อืม อร่อยมาก ชอบ
น่องตุ๋นมากับ น้ำเมื่อกี้ น่ากินมากเลย ส่วนผมนะครับวันนี้ผมจะเป็นเส้นเล็กน่องครับส่วนตัวชอบเป็นน่องไก่อยู่แล้วครับ น่องเขาครับเปื่อยมากครับคือเขาคงใช้เวลาตุ๋น มานานพอสมควรเหมือนกันครับและตัวน้ำซุปหวานมาก แล้วก็ ตัวมะระครับจริงแล้วคือมะระเขาก็ คือด้วยรสชาติของธรรมชาติของมะระเนาะมันก็จะมีความขมนิดๆครับแต่พอกินกับ น้ำซุปของเขาอะครับแล้วมันแบบมันขมๆหวานๆเนี่ยครับอร่อยมากครับ
ลองชิมไก่
อืมชิมไก่ก่อน
ดูซิว่าละลายในปากหรือเปล่า
อันนี้เป็นน่องไก่เนาะ
นุ่มไหม
อืมนุ่มนุ่มมากเลย
ไก่ไม่แข็งเลยนะเพราะว่าเขา ต้มตั้งแต่แบบ
ใช่ไก่เปื่อยมาก
เช้ามากเขาเตรียมตั้งแต่เช้ามาก
อืมจริงไก่นุ่มมากไก่เปื่อยมาก อร่อย อืม
เนี่ยถ้าอยากให้พามา ถ้าอยากให้พามาคอมเมนต์มาได้เลย
อืมใช่ใครอยากให้พามาเดี๋ยวทิ้ง location พิกัดเอาไว้อยู่ใต้คลิปนะครับ
แต่ถ้ากลัวไม่มีเพื่อนมาเดี๋ยวเราจะพามากิน
ใช่คอมเมนต์มาบอกได้เลยเดี๋ยวพากินเป็นเพื่อน
เออได้
วันนี้อร่อยมากๆเลยนะครับไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอร่อยแบบนี้มานานมากแล้วครับผมจริงๆแล้วนะครับในเชียงใหม่ครับมีร้าน streetfood ครับเป็นร้านแบบ เป็นร้านของชาวบ้านร้านทั่วๆไปไงครับแต่ว่าอาหารอร่อยมากอีกเยอะมากหลายๆร้านเลยครับ
ใช่ครับก็2ถ้วยเมื่อกี้85 บาทถูกมาก
ถูกมาก
จริง2คนที่เราสั่งมาเมื่อกี้คือ2ถ้วยเนาะมี ก๋วยเตี๋ยวไก่รวมต้มยำกับก๋วยเตี๋ยวน่องไก่น้ำสาน้ำขุ่นเนาะ 2ถ้วยรวมกัน 85 บาท น้ำดื่มฟรี ผักฟรีนะครับผม หายากนะในโซนตัวเมืองเราเนี่ย
ใช่ในโซนตัวเมืองราคานี้ถือว่าถูกมาก และสำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะไปที่ไหนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ผมว่าอยากให้เราพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าครับ เราจะพาทุกคนไปกินรอบๆเชียงใหม่ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ